ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของวงการมวยโลกเมืองไทย อำนาจ เกษตรพัฒนา พร้อมแล้วที่จะขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF รุ่นฟลายเวทครั้งที่ 4 และเป็นการป้องกันแชมป์โลกไฟต์บังคับครั้งที่ 2 กับ จอห์น รีน คาซิเมโร่ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์ณสังเวียนอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก IBF เป็นเดิมพัน
ระยะเวลาเพียง 18 เดือนที่ผ่านมานะครับ อำนาจ เกษตรพัฒนา ป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ IBF นะครับถึง 3 ครั้งแล้ว รวมทั้งตอนที่ได้แชมป์โลกด้วยก็เป็น 4 ครั้งแล้ว ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ติดต่อกันมาตลอด แล้วก็โดยเฉพาะล่าสุด ที่อำนาจชนะซูซีหมิงที่เมืองจีน ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ คนดู นับหมื่นคน ฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็ต้องถือว่าอำนาจของเรานั้นนะครับเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่เรามีแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทผู้ยิ่งใหญ่ ในอดีตเราเคยมีผลกิ่งเพชรนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องพยายามที่จะสร้างอำนาจ เกษตรพัฒนาให้ทั่วโลกรู้จักนะครับ เพื่อเป็นศักดิ์ศรีของวงการกีฬามวยของบ้านเราด้วย ในครั้งนี้นะครับอำนาจก็จะต้องเจอกับศึกหนักอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับ ฉะนั้น เพื่อให้อำนาจสามารถรักษาเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยเอาไว้ ผมอยากเชิญชวนนะครับ พวกเราได้ช่วยกันนะครับแฟนๆกีฬามวยทุกท่าน ชมเชียร์ให้กำลังใจนะครับ ขอให้อำนาจได้ประสบความสำเร็จนะครับ ได้รับชัยชนะด้วยแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องประชาชนชาวไทย เพื่อที่เขาจะได้ยิ่งใหญ่ต่อไปในวงการกีฬามวยโลกครับ ขอบพระคุณครับ
ผมในนามกลุ่มเกษตรพัฒนา รถเกี่ยวข้าวไอ้หนุ่มไวไฟ รถเกี่ยวข้าวอันดับหนึ่งของประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทย ร่วมกันส่งแรงใจเชียร์ อำนาจ เกษตรพัฒนา ให้สามารถป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 4 นี้ให้ได้ เพื่อเป็นเกียรติประวัติสำหรับนักชกชาวไทยด้วยครับ
ผมอำนาจ เกษตรพัฒนาครับ ไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์สำคัญอีกไฟต์นึงนะครับ เป็นไฟต์บังคับ ผมจะป้องกันตำแหน่งกับชาวฟิลิปปินส์นะครับ ก็ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ส่งกำลังใจมาให้ผมเยอะนะครับ ขอบคุณครับ
ขอแรงใจคนไทยทั้งชาติ รวมใจกันเชียร์แชมป์โลกอำนาจ เกษตรพัฒนา ให้คว้าชัยชนะ เพื่อความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ